นี้คือต้องคุยกันก่อนนอนทุกคืนเวลามี
ไม่ใช่
เออ
เรื่องหน่อยๆกันจริงไหม
เออใช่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 ครับต้องต้องต้องมีอย่างน้อยสักครั้งหนึ่ง
คือต้องเคลียร์ให้จบวันนั้น
พยายามแล้วกันคือถ้าไม่ได้เหนื่อยจนแบบจะน็อกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็คือจะพยายามเพราะว่าผมอย่างอย่างที่ทุกคนเคยได้ยินเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่า
อ่าอ่า
เรื่องมันเกิดวันเนี้ยเรารู้ว่ามันคือเรื่องอะไรหรือ
อืม
ครับ
ต่อให้ผมไม่รู้พี่เขาก็จะรู้ว่ามันคือเรื่องอะไรแ
อืม
อ่า
ต่ถ้าเกิดเราผ่านไปละวันหนึ่งพรุ่งนี้อาจจะมีเรื่องใหม่ขึ้นมาแล้วถ้าเกิดเราแบบว่าขี้เกียจพูดไม่อยากพูดมันก็หมักหมม
อืม อ่า สะสม
ทับถมไป
หมักหมม
ไปเรื่อย
เรื่อย
แล้วพอถึงวันหนึ่งปุ๊บมีเรื่องโอ๊ยก็เพราะว่าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้
ๆอืม
แล้วเราไม่รู้จะแก้ตรงไหนเพราะมันเยอะไปหมดอะไร
อืม
ๆครับ
อืม
เงี้ยครับ
เพราะฉะนั้นนนท์ก็จะคุยกับแอปทุกทุกคืน
อืม เคลียร์ทุกไม่
ใช่ครับ
ก่อนนอน
ถ้ามีปัญหาจะต้องเคลียร์ให้ได้ภายใน
ถ้ามีปัญหา
อ่
วันนั้น
ใช่ครับ
อ่
านะฮะ
ใช่ครับ
า
นี่คือกฎเหล็กของเขา
กดเหล็กกดเหล็ก
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครับ
แล้วโอเคไหมทำให้สำคัญสัมพันธ์ดีอันนี้เป็นอุทาหรณ์ให้คู่อื่นแล้วกันนะว่าอย่าไปเก็บความรู้สึกหรือเก็บความผิดใจกันไว้ข้ามคืนเนี่ยพอทำแบบนี้แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นไหม
อ่า
สำหรับผมกับพี่เขาผมว่าโอเคมากๆเลยครับผมคือสุดท้ายแล้วเราต้องดูคู่คู่เราอีกคนด้วยว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนหรือเปล่าเขา
อืม
อืม
เป็นคนยังไง
อืม
สำหรับผมผมรู้สึกว่าผมกับพี่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นทั้งคู่เวลาเราจะ
เอาเป็นคนซอฟต์
อ๋
เคลียร์เคลียร์
อ๋อเพราะงั้นมันคุย
อ
ปัญหาเพราะฉะนั้นมันก็จะแบบค่อยๆค่อยๆเลาะไปทีละเรื่องจนเจอต้นเหตุอะไรอย่างเงี้ย
กันง่าย
เวลา
อืม
อืม
ที่นางโกรธนางเป็นยังไงอะ
อะไรนะครับ
อยากเห็นเวลานางโกรธ
ต้องให้เขาทำให้ดู
ก็เป็นแบบในคลิปในในหนังสั้นนั่น
โกรธจะเงียบไหมอะพี่ชาวว่าน่าจะเงียบอ่ะ
เป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
เลย
ไม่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 เป็นไม่เป็น
เธอ เขาจะไม่พูด
พี่พี่เขาจะไม่ค่อย
แกเงียบไปเลยใช่ไหม
พี่เขาจะไม่ไม่ค่อยพูดแล้วก็จะแบบ
อืม
นี่ไง
ก็จะงอนแล้วก็จะเหมือนกับ เหมือนกับไม่ได้เป็นไรไม่ได้เป็นไรแต่เราก็รู้นะน้ำเสียงว่าเป็นไรแล้วก็จะ
อืม
อืม
อ่าฮะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือปกติก็ไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว
มีสต อ่าฮะ
พอยิ่งไม่พูดหนักเข้าไปใหญ่มันยิ่งเครียดเนอะใช่ไหม
ใช่ ซึ่งเราก็จะเซนได้แหละครับแล้วเราก็จะเราก็จะไม่รีบเราก็จะโอเคไม่เป็นไรถ้าเกิดพี่ไม่ง่วงผมก็ไม่ง่วงเหมือนกันก็
เอา
อืมอ๋อให้เวลากันนะ
เราก็ อ่า
โอ้
เออดี
อะไรอย่างเงี้ย
แปลเอาใจ
ดีดี
ค่อยๆฟังค่อยๆไปแล้วสุดท้ายพี่เขาจะค่อย
เพราะฉะนั้นถ้ามี wording คำว่าไม่เป็นไรมาปุ๊บเนี่ย
เป็น
แน่นอนแล้ว
ๆผมว่าผมก็จะพูดว่าเป็นไรครับ
เป็น
เออ
แล้วแบบ เปล่า
อ่
อะไร
อ่
<laughs> แล้ว
า
า
แบบแล้วแล้วพี่เขาพี่พี่เขาจะชอบเขาจะไม่ค่อยชอบใช้คำว่างอน
อืม
อืม
พี่เขาจะเป็นแบบไม่ได้งอนแต่หงุดหงิด
อ่
ผมก็จะแบบห
อ่า
า
งุดหงิดอะไร
บอกแล้ว
เออ
อะไรเงี้ยครับก็ค่อยๆค่อยๆ
บอกเป็นในใน
ก็ค่อยๆแคร็กไปเรื่อยๆแคร็
ค่อยๆ
อ่
กไปเรื่อย
โอ้ไม่ได้แอปอย่างนี้เธอไม่มีวันแก่แล้วล่ะ
า
เพราะว่าแฟนเธอเด็กแล้วเธอแฟนเธองอไง
<laughs> เป็นไง
ๆแล้วส่วนใหญ่เธองอนเขาเรื่องอะไร
เออ
ไม่เขาไม่ได้เรียกว่าง้อหรอกเขาเรียกแบบทำความเข้าใจ
เออเธอหงุดหงิดเรื่องอะไรเธอหงุดหงิดเรื่องอะไรเธอหงุดหงิดเขาเรื่องอะไรส่วนใหญ่
บางทีก็ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้ตัวเหมือนกันเหรอ
เรื่องเล็กๆน้อยๆแหละครับเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบทำไมทำไมถ้าเป็นเมื่อก่อนแล้วกัน
เล็กๆน้อยๆค่ะเล็กๆน้อย
อืม
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะแบบทำไมใช้เวลากว่าจะตอบนานจังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออ
เฮ้ย
ประมาณนั้น
เฮ้ย
ทักษะออน
เออ
ทักษรเป็นอย่างนั้นด้วยเหรอ
เธอไม่ใช่คนอย่างนั้นนะเธอ
ตอบไลน์ช้าได้ด้วยเห
ไม่ใช่
โอ้
เอ
รอ
ดูดูเร่งคำตอบมีเร่งคำตอบ
้ย เธอ
มีมีมีบ้างมีบ้าง
ทำไมเป็นอย่างนี้อะคะ
ๆไม่ไม่
มีบ้าง
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อก่อนไม่ชอบให้เราเป็นคนสุดท้ายที่มันตอบนึกออกไหม
เออ
ปกติเธอเป็นคนช้าค่ะ ถ้า